用
สวัสดีครับ
是中文来给 内内
วันนี้ Ezy Eddy มาแปลคอมเมนต์ทีมกินไก่นะครับ
吹个
เกมไก่เลือดร้อนของเนเน่นะครับ ก็เป็นที่พูดถึงกันทั้งไทยและจีนนะครับเป็นคลิปที่ยอดนิยมนะครับ มาเริ่มกันเลยนะครับ เขาบอกว่าคนที่ภาษาดีที่สุดคือเนเน่ เหมือนมาเรียนแบบสำเนียงแรปภาษาจีนของปาร์คแจบอม เนเน่พูดภาษาจีนได้ดีที่สุด ทีมเลือดร้อน บีตลกที่สุดในเกม PubG เนเน่หัวใจของฉันเต้น จังหวะการเต้นของหัวใจจาก เก้าสิบเอ็ด เป็น เก้าสิบสอง ตอนเจิ้นหนิงบอกว่าขอกระเป๋าเวลสามได้ไหม ระดับการเต้นหัวใจของใจเซี่ยวเหวินเต้นเร็วมากเลย ฮ่าฮ่าฮ่าเหมือนได้ยินเสียงในใจเซี่ยวเหวินร้องเย่ ตอนเจิ้นหนิงบอกว่าไม่ต้องการกระเป๋าแล้ว ฉันตลกมากตอนที่เนเน่พูดว่าฉันไม่เข้าใจ เพื่อนร่วมห้องฉันถามว่าฉันดูรายการแรปอยู่เหรอ ตอนเปิดคลิปนี้ รู้สึกแปลกเหมือนกันว่าทำไมคนไทยสี่คนถึงพูดภาษาจีนตอนกินไก่ ฉันเป็นคนเล่นเกมไม่ได้ดูดารา คิดว่าที่เนเน่เล่นก็โอเคกินไม่เยอะดูไม่หิวด้วย เนเน่เล่น อาร์ โอ วี PubG ก็โอเค แต่เธอกังวลและไม่เข้าใจแรปสไตล์ไทยจีนของพวกเรา ฉันเป็นคนเล่นเกมไม่ได้ดูดารา คิดว่าเนเน่เล่นโอเค เนเน่เล่น อาร์ โอ วี PubG โอเคเลย ฉันใจฉันเต้นที่รักถ้าหัวใจฉันไม่เต้นมันคงแย่ ฉันคิดว่าลาก่อน ฮ่าฮ่าฮ่าน่ารักมาก เพื่อนชาวไทยทั้งสี่คนพูดภาษาจีนได้ดีจริงๆ มีคนกินเนเน่เข้าไป สองสาม คน สำหรับใครที่สงสัยว่าเขาพูดอะไรโคกโคกโคกคือเขาโฆษณาโค้กรสกาแฟที่เป็นสปอนเซอร์ตั้งอยู่บนโต๊ะของทีม เพื่อนผู้ชายในชั้นเรียนฉันติดสำเนียงแปลกๆนี้และพูดคุยกันจนถึงฉันติดด้วย เนเน่มันเป็นสำเนียงฉันแต่ฉันไม่เข้าใจสักคำ <laughs> หัวใจฉันเต้นแรงด้วยเหตุนี้อัตราการเต้นหัวใจจึงต่ำที่สุดในบรรดาสี่คนฮ่าฮ่าฮ่ามันต่ำลงเรื่อยๆ หัวใจของฉันเย็นชา ที่สูงที่สุดคือเยี่ยนฉีไม่อยากจะเชื่อเลย ปกติเขาเป็นแรปเปอร์ที่ดูนิ่งมาก ฮ่าฮ่าฮ่าเหมือนฟังกลุ่มต่างชาติที่เพิ่งเรียนภาษาจีนคุยกันเลย อ่ามาต่อนะครับ เอาใจฉันเต้น ฉันคิดว่าลาก่อน ฮ่าฮ่าฮ่าน่ารักมาก เพื่อนชาวไทยทั้งสี่พูดภาษาจีนดีจริงเลย ทำไม เพื่อนผู้ชายในชั้นเรียนฉันติด มันเป็นสำเนียงฉันแต่ฟังไม่เข้าใจ เน่เน่หัวใจฉันเต้นแรงด้วยเหตุนี้อัตราการเต้นของหัวใจจึงต่ำที่สุดในบรรดาสี่คน มันต่ำลงเรื่อยๆหัวใจของฉันเย็นชา เหมือนฟังกลุ่มต่างชาติคุยกัน พี่ชินหนิงเก็บของแล้วย้ายค่ายเถอะแม่จะพาคุณไป ในที่สุดลูกก็พบกลุ่มแล้วศิลปศิลปินตลกของ ที ซี ใครชอบคลิปนี้ครับ อยากให้แปลคอมเมนต์อ่านคอมเมนต์แบบนี้นะครับ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้เรานะครับ ขอบคุณมากครับ สวัสดีครับ
I find you. I find you.